มสองศูนย์สามนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะเอาห้องไหน
จะมีทั้งหมดสามห้อง โอ้ยเฮียหลบหน้าหน่อยสิ อ่าสามห้องนะคะ ห้องนี้ เปิดกำลัง ต้องเอาหน้าออก
อืม
นี่นะคะ
อืม โอ้ยรู้ว่า
ลองใช้ลบมือเจหน่อย มีทั้งหมดสี่เตียงนะคะ มีห้องน้ำ สองห้อง สะอาดมากค่ะ
ตักคำนี้
ข้างนอกก็จะมีอันนี้
ปลั๊กมันมีห้องห้องนั้นหนึ่งนะ
มีกานะคะ
มาห้องนี้
มีน้ำให้หกขวด พักได้กี่คนคะ แปด แล้วก็จะมี ห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำที่
อันนี้อีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้ก็ สองเตียงนะคะ นอนได้แปดคนนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ มีพัดลมค่ะ ห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ อุ๊ยสะอาดมากเลยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ มีก๊อกนะคะ โซนนี้เป็นโซนบ้านทิวทัศน์นะคะ จะมีทั้งหมดหกหลังนะคะ จะมีทิวทัศน์หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อรพิมหนึ่ง สอง สามนะคะ ก็จะมีหมอนผ้าเช็ดตัว แล้วก็ ผ้าห่มนะคะ